ไปขุดเหมืองดีกว่านะ มีแร่อะไรบ้างเนี่ย อ้าว เพ่ง เพ่ง อ้าว เพ่ง เพ่งเข้าไป อ้าว เพ่งเข้าไป เพ่งเข้าไป เอาไงอะ เอาไงอะ มองหน้าหาเรื่องเหรอ เฮ้ย คนจะมาขุดเหมืองอยู่เนี่ย เฮ้ย ไอ้ อู้หู เจอเพชรแล้ว เว้ว ฮ่าฮ่า อู้ อะไรวะน่ะ สบายใจ